อ้าวโอเคค่ะเด็กๆคะเดี๋ยวครูจะแสดงวิธีทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะเพราะฉะนั้นตัวอย่างที่หนึ่งของเรานะคะจะเป็นตัวอย่างในเรื่องจงหาค่า คาบเวลาเพราะฉะนั้นต้องการหาคาบเวลานะคะเมื่ออ้าวตัวอย่างแรกบอกว่าความถี่เนี่ยเท่ากับห้าสิบเฮิรตซ์เด็กๆจะเห็นว่าตอนนี้นะคะเมื่อเด็กๆเขียนโจทย์เสร็จแล้วนะคะเด็กก็จะต้องมาแสดงวิธีทำ solution นะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะจากสูตรสูตรในการหาค่าความคาบเวลาก็เท่ากับ T ใหญ่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนด้วย F เล็กนะจ๊ะจากนั้นให้เด็กๆแทนค่าเมื่อเด็กๆแทนค่าไปแล้วนะคะ T ใหญ่จึงเท่ากับเศษหนึ่งส่วนด้วยห้าสิบตอนนี้เด็กๆจะเห็นว่าหน่วยเฮิรตซ์ของเราเนี่ยไม่มีกิโลมิลลิเมกะอะไรนำหน้าเพราะฉะนั้นก็สามารถแทนค่าเป็นหนึ่งส่วนด้วยห้าสิบได้เลยกดเครื่องคิดเลขออกมาสำคัญมากเลยนะคะตอนนี้กดเครื่องคิดเลขออกมาได้เท่าไหร่ให้เด็กๆกดตามไปด้วยเลยนะคะจะได้ไม่ผิดพลาดออกมาก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์ ศูนย์จุด แมวปากกาครูศูนย์ จุด ศูนย์สองหน่วยเป็นวินาทีหรือตัวเซกนะคะแต่ทีนี้คุณครูเคยบอกแล้วว่าถ้าหน่วยมันไม่เหมาะสมก็จะทำการแปลงหน่วยจากแสดงว่าณตอนนี้นะคะคาบเวลาของเรานะคะที่เรากดจากเครื่องคิดเลขครั้งแรกเราได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง วินาทีหรือเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง เซกจะเท่ากับเท่าไหร่ตอนนี้จะเห็นว่าทศนิยมเด็กๆเห็นไหมทศนิยมตอนนี้มีสองตำแหน่งเพราะฉะนั้นเมื่อมันมีสองตำแหน่งหน่วยที่เหมาะสมในการที่เราจะต้องแปลงก็คือหน่วยที่เป็นมีตัวคำว่า millisec นำหน้าแล้วจึงตามด้วย ตัว S ตรงนี้นะคะดังนั้นวิธีการแปลงก็คืออะไรนะอันนี้ครูเดี๋ยวครูขอ short note ไว้ด้านข้างเผื่อใครลืมก็คือหนึ่ง แปลงให้เป็นมิลลิอ่าเขาบอกว่าให้นำ ไปคูณด้วยเท่าไหร่นั่นเอง หนึ่งพัน นะคะหรือคูณด้วยสิบกำลังสามดังนั้น ศูนย์จุดศูนย์สอง เมื่อจับไปคูณกับ หนึ่งพัน จึงได้เท่ากับ ยี่สิบ millisec พอได้ยี่สิบ millisec ตรงนี้แล้วไปทำอะไรต่อ แน่นอนค่ะ โจทย์ครูบอกแล้วว่าให้เขียนรูปคลื่นสัญญาณด้วย เมื่อได้ ค่าของคาบเวลาของโจทย์ในข้อนี้ที่ขนาดความถี่เท่ากับ ห้าสิบ เฮิรตซ์แล้ว ก็ให้เด็กๆมาเขียนรูปคลื่นสัญญาณขึ้นมานะคะ รูปคลื่นสัญญาณที่เขียนนะคะ เมื่อเขียนเป็นกราฟแบบนี้จะเขียนลักษณะเหมือนกันทุกรูปเลยนะคะ ก็คือ หนึ่ง เป็นรูปสัญญาณฟังก์ชันไซน์แบบนี้อ่าเมื่อเขียนเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นแกน เวลาก็คือ t น้อย แต่หน่วยข้างหลัง เมื่อตะกี้เราทำการแปลงหน่วยแล้วมันจะเป็นหน่วยที่เป็นหน่วย millisec เราก็ต้องเขียนข้างหลังว่าเป็นหน่วย millisec นะคะ ครูเขียนเส้นไม่ครบ แล้วก็ต้องเขียนตรงนี้ด้วยจุดนะคะ ตำแหน่งตรงนี้นะคะ ตำแหน่งตรงนี้จะประกอบไปด้วย หนึ่ง จุดเริ่มก็จะมีค่าที่เวลาเท่ากับ ศูนย์ millisec นะอ่าทำไมครูเป็น millisec เพราะหน่วยตอนนี้คือหน่วย millisec ต่อมานะคะ สูงสุดทางด้านซีกบวกตรงนี้อ้าวเดี๋ยวก่อนก่อนใส่ก็คือ หนึ่ง คาบเวลา นี่เลยครับ เขียนตามนี้เลยนะคะ เขียนตามนี้หมดทุกคนเลย อ่าหนึ่งคาบเวลาตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ละหามาคือ ยี่สิบ ก็ให้ใส่ ยี่สิบ ข้างท้าย ครึ่ง cycle หรือครึ่งคาบเวลาก็คือเท่ากับเท่าไหร่ สิบ สูงสุดทางด้านซีกบวกก็คือ ห้า millisec และสูงสุดทางด้านซีกลบก็คือ สิบห้า millisec เพราะฉะนั้นคำตอบก็เสร็จแล้ว หนึ่ง ข้อ โอเคนะคะ มาค่ะ ครูจะสาธิตวิธี ตัวอย่างให้อีกแค่ตัวอย่างเดียวนะคะ จะเป็นตัวอย่างที่อ้อยประกาศสะดุดตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวอย่างที่สองก็ยังเป็นการหาค่า คาบเวลาอยู่นะคะ แต่ตอนนี้ความถี่ของเราจะเปลี่ยนไป บอกว่าเมื่อความถี่เท่ากับ ห้า กิโลเฮิรตซ์โอเคค่ะ เหมือนเดิมฮะก็จัดการแสดงวิธีทำเลย solution แสดงว่าจากอะไร จากสูตรนะคะ สูตรในการหาค่าคาบเวลาก็ยังเหมือนเดิมคือ t ใหญ่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนด้วย f เล็ก จากนั้นทำการแทนค่าค่ะ เมื่อทำการแทนค่า t ใหญ่ของเราจึงเท่ากับเศษหนึ่งส่วนด้วยห้า แต่ทีนี้จะใส่ห้าเฉยๆไม่ได้ เพราะว่ามันมีคำว่าตัว K หรือกิโลอยู่หน้าหน่วย ดังนั้นเราจึงจะต้องใส่เข้าไปให้ครบนะคะ เวลาที่เราแสดงวิธีทำ ดังนั้นเมื่อเราใส่เสร็จแล้วเราก็ทำการกดเลยค่ะ กับเครื่องคิดเลข วิธีการกดนะคะ เด็กๆ เด็กๆจำได้ไหม เพราะตอนนั้นครูเคยให้โหลดเครื่องคิดเลขไปแล้วนะคะ ดาวน์โหลดเครื่องคิดเลขไปแล้ว บางคนเนี่ยก็จะโหลดคือมีเป็นฟังก์ชัน exp แต่บางคนก็จะเป็นคูณสิบยกกำลัง x ไม่ว่าจะเป็นกรณี exp หรือคูณสิบยกกำลังนะคะ วิธีการกดก็เหมือนกันเลยก็คือ หนึ่ง เอาเรามากดไปพร้อมกันนะคะ ก็คือ หนึ่ง กด หนึ่ง กดเครื่องหมายหาร กดตามมาเลยก็คือด้วยเลขห้าพอกดเลขห้าเสร็จแล้วนะคะเราจะต้องกด อี เอ็กซ์ พี หรือ คูณสิบยกกำลังแต่เผอิญเครื่องคิดเลขของครูเป็น อี เอ็กซ์ พี นะคะครูขอเขียนเป็น อี เอ็กซ์ พี อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ล่ะก็ไปดู อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ตอนนี้มันคืออะไรคะกิโลกิโลก็คือเท่ากับกำลังสามนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อกดเท่ากับออกมาแล้วผลที่ได้จะมีค่าเท่ากับขอดูแป๊บหนึ่งเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัวแล้วก็ตามด้วยเลขสองนะคะเอาเด็กๆลองกดตามดูนะคะว่าได้ตามนี้ไหมเพราะฉะนั้นเมื่อกดได้ตรงนี้แล้วนะคะคำตอบค่าเวลาตรงนี้จึงเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง หน่วยครั้งแรกยังเป็นวินาทีหรือเซกอยู่นะคะอ่าเดี๋ยวครู short note เพิ่มให้ก่อนนะคะเผื่อลืมก็คือ ต่อตรงนี้เลยละกันเออกิโลค่ะยกกำลัง สาม แต่ถ้าเป็นเมกะก็จะยกกำลังหกนะคะเอาโอเคฮะทีนี้เด็กๆคะเราจะเห็นว่าหน่วยตอนนี้ มันไม่ใช่หน่วยที่เหมาะสมเลยเพราะฉะนั้นเราต้องทำการแปลงหน่วยเอาขั้นตอนของการแปลงหน่วยทำยังไงเอาละขอมาดีมันไม่ตรงเนาะแต่ตอนเด็กเขียนเด็กต้องเขียนให้ตำแหน่งมันตรงกันนะคะพอดีว่าครูดันมา short note วิธีการกดเครื่องตรงเนี้ย วิธีการกดเครื่องเข้าไว้ตรงนี้ก็เลยเปลืองเนื้อที่ไปนะคะแต่ตอนที่เด็กทำแบบฝึกหัดเด็กไม่ต้องแสดงวิธีการกดหรือกดตรงนี้นะคะตรงนี้เป็นตำแหน่งของการ short note ของครูดังนั้นเราจะทำการแปลงหน่วยเป็นหน่วยอะไรดีที่เหมาะสมอ้าวเรามาดูกันค่ะเป็นหน่วยที่เหมาะสมเป็นยังไงตอนนี้ดูเลยทศนิยมกี่ตำแหน่งหนึ่ง สอง สาม สี่ทศนิยมสี่ตำแหน่งดังนั้นการที่เราจะแปลงนะคะเราควรจะแปลงให้เป็นหน่วยอะไรเหมาะสมตอนนี้จะต้องแปลงให้เป็นหน่วยที่เรียกว่าหน่วยไมโครเพราะ ทศนิยมของเราตั้งสี่ตำแหน่งนะคะเดี๋ยวครูทบทวนให้อีกทีนึงเนาะอ้าวเดี๋ยวกดเครื่องให้เสร็จก่อนเดี๋ยวครูจะสรุปให้อีกหนึ่งรอบแล้วกันอ่า เป็นไมโครแล้ววิธีการแปลงให้เป็นไมโครทำอย่างไรวิธีการทำให้เป็นไมโครก็คือ เขาบอกว่าให้เอาตัวเลขที่กดได้ที่ค้างไว้จากเครื่องคิดเลขคูณด้วยสิบกำลังหกหรือ คูณด้วยเท่าไหร่นั่นเองหนึ่งล้านนะคะดังนั้นตอนนี้เครื่องคิดเลขของเราหน้าจอเนี่ยมันค้างอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง อยู่แล้วก็ให้เด็กๆดำเนินการกดคูณ หนึ่งล้านได้เลยหรือคูณ อี เอ็กซ์ อ่ะคูณหนึ่ง อี เอ็กซ์ พี กำลังหกนะคะคำตอบที่ได้ก็จะได้เท่ากับ สองร้อย microsec โอเคค่ะ อันนี้ก็คือทำหาค่าคาบเวลาได้แล้วนะคะ ว่าถ้าที่ความถี่เท่ากับ ห้า กิโลเฮิรตซ์ ค่าคาบเวลาของเราจะมีค่าเท่ากับ สองร้อย microsec ค่ะ แล้วหลังจากนั้นล่ะ ไปทำอะไรต่อ แน่นอนค่ะ เมื่อเราได้ค่าคาบเวลาแล้วก็จัดการมานำเขียนเป็นรูปคลื่นสัญญาณเลย รูปคลื่นสัญญาณของคาบเวลาตรงนี้นะคะ แน่นอน เปิด อ่า สีน้ำเงินเป็นรูปคลื่นสัญญาณนะคะ รูปคลื่นสัญญาณฟังก์ชันไซน์จะมีลักษณะแบบนี้เหมือนกันทุกรูปคลื่นนะคะ แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือขนาดของคาบเวลาที่จะแตกต่างที่จะไม่เหมือนกัน เด็กๆก็เขียนตามที่คุณครูเขียนแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่หนึ่งคาบเวลา ตอนนี้ข้างล่างเป็นแกนเวลา หน่วยที่เราหาได้เมื่อกี้คือหน่วยอะไรนะ microsec เพราะฉะนั้นค่าที่หาได้เรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มันก็ต้องเริ่มที่ศูนย์ microsec แล้วก็สิ้นสุดหนึ่งคาบเวลาที่เวลาเท่ากับ สองร้อย millisec ครึ่งคาบเวลาก็คือเท่าไหร่ หนึ่งร้อย microsec สูงสุดทางด้านซีกบวกก็ ห้าสิบ microsec และสูงสุดทางด้านซีกลบก็คือณเวลาผ่านไป หนึ่งร้อยห้าสิบ microsec นะคะ เป็นอันว่าแบบฝึกหัดของเราก็เสร็จไปแล้วอีกหนึ่งข้อนะคะ อ้าว ครูลืมบอกไปอ่านนี้เปิดวิธีการกด วิธีการกดเครื่องคิดเลขเมื่อกี้มีบางคนบอกผมกดไม่ได้ครับ เครื่องค่ะ กดค้างอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ให้เด็กนักเรียนกดวิธีที่หนึ่งก็คือหนึ่งกดหนึ่งล้าน โอ้โห นับตัวเลขกันระเบิดระเบ้อเลย หนึ่งล้าน มันก็จะได้ อันนี้จะเป็นวิธีที่หนึ่ง ส่วนวิธีที่สองที่ง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ผิดพลาด วิธีที่สองก็คือยังเหมือนเดิมเลย ก็กดทำไมสิ หน้าจอมันค้างอยู่แล้วคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง คูณด้วย หนึ่ง เครื่องใครเป็น อี เอ็กซ์ พี กด อี เอ็กซ์ พี เครื่องใครเป็นคูณสิบยกกำลังก็กดคูณสิบยกกำลังแล้วก็ตามด้วยเลขอะไรเลขหก เพราะหนึ่งล้านจะมีศูนย์อยู่ด้วยกันทั้งหมดหกตัว กดออกมาคำตอบที่ได้ก็จะได้เท่ากันก็คือเท่ากับสองร้อย แต่อย่าลืมนะคะหน่วยที่ใส่ต้องมีไมโครก่อนแล้วจึงตามด้วยตัว S นะคะ เอาเป็นว่าแบบฝึกหัดอันนี้ก็จบแล้วเนาะ ต่อไปเดี๋ยวจะเป็นวิธีการหาค่าความถี่บ้างแล้วค่ะ อ้าวมาถึงวิธีการหาค่าความถี่กันเนาะ วิธีการหาค่าความถี่ก็จะเป็นตัวอย่างที่เท่าไหร่ละ ตัวอย่างที่สาม จงหาค่าความถี่ เอาเพื่อให้เป็นการง่ายนะคะ เมื่อ กำหนดคาบเวลามาว่ามีค่าเท่ากับ ยี่สิบ millisec อ่ะคุ้นไหมยี่สิบ millisec ก็เหมือนกับ โจทย์ข้อไหนเนาะ ไปย้อนดูเองอ่าเพราะฉะนั้นวิธีการ ทำก็คือหนึ่ง solution เหมือนเดิมเจ้ามาเลยจากสูตรความถี่คือ f เล็กเท่ากับเศษหนึ่งส่วนด้วย t ใหญ่ เมื่อเขียนสูตรเสร็จแล้วก็จัดการเลยค่ะแทนค่าแทนค่า f เล็กจึงเท่ากับเศษหนึ่งส่วนด้วยโอ้โอ ตรงนี้จะเขียนยี่สิบอย่างเดียวไม่ได้เพราะมันดันมีตัวคำว่ามิลลิอยู่ด้วยดังนั้นจึงใส่มาให้ครบไปเลยเท่ากับ ยี่อ่ะส่วนด้วยยี่สิบ millisec จัดการกดเครื่องคิดเลขออกมาครั้งแรกความถี่ของเราหน่วยจะเป็นเฮิร์ตซ์นะคะอ่าหน่วยจะเป็นเฮิร์ตซ์ดังนั้นวิธีการกดครูไม่เขียนเนาะให้เด็กๆกดตามไปเลยคือหนึ่งหารด้วย ยี่สิบ แล้วเจอคำว่ามิลลิให้กด exp exp มิลลิก็คือต้องกดลบสามด้วยนะคะไม่ใช่กดเลขสามอย่างเดียวเมื่อกดไปแล้วก็จะได้เท่ากับห้า เอาแม่เจ้าครูกดผิดหรือเปล่าเนี่ยครูกดใหม่กดผิดจริงๆด้วยอ่ะเอาใหม่ หนึ่งหารยี่สิบ exp ลบสามกดออกมาก็จะได้เท่ากับห้าสิบอ้าวห้าสิบเฮิร์ตซ์ ถามว่าข้อนี้ต้องแปลงหน่วยไหมคะไม่ต้องแปลงหน่วยนะคะเพราะว่าตอนนี้เราจะเห็นว่าตัวเลขของเราเนี่ยที่อ่านมาได้ไอ้ที่กดได้จะไม่เกินหลักพันเพราะฉะนั้นเมื่อมันไม่เกินหลักพันเราก็ไม่ต้องแปลงให้เป็น กิโลนะคะอย่าลืม ไม่จดได้ไหมมันช้าถ้ามันเกินหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหรือหลักล้านให้แปลงเป็นกิโลนะคะแต่ถ้าจะแปลงเป็นเมกะก็เริ่มที่หนึ่งล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านอันนี้เราแปลงเป็นเมกะได้นะคะโอเคเอาเป็นว่าอันนี้ครูอาจจะยังไม่ทบทวนอะไรเยอะนะเอ้าต่อมาเลยค่ะไปทำอะไรต่อเอาก็โจทย์เรายังต้องให้เขียนอะไรอยู่เหมือนเดิม รูปสัญญาณของคาบเวลาถึงแม้โจทย์จะเขาจะไม่ได้บอกให้เราเนี่ยหาค่าคาบเวลาแต่เด็กๆก็ยังต้องเขียนรูปคลื่นสัญญาณเหมือนเดิมอ่ะ รูปคลื่นสัญญาณฟังก์ชันไซน์เหมือนเดิมเลยเปิชแน่นอนฮะแกนนี้เป็นแกนเวลาทีน้อยหน่วยเมื่อตะกี้เป็นอะไรนะที่โจทย์บอกเป็น millisec เด็กๆก็เขียนเป็น millisec นะคะอ่าตรงนี้เป็นอะไรเอ่ยเขียนด้วยเป็น คาบเวลาค่ะอ๋อก่อนจะไปใส่ขออนุญาตใส่ปากกาตรงนี้ครูจะได้ไม่ต้องเปลี่ยน อ่ะ โชะ ตรงนี้เป็นหนึ่งคาบเวลาของเรามีค่าเท่ากับศูนย์ สิ้นสุดหนึ่งคาบเวลาเท่ากับยี่สิบ millisec ครึ่ง cycle เท่ากับสิบ millisec สูงสุดทางด้านซีกบวก นะคะ ผ่านไปใช้เวลาห้า millisec สูงสุดทางด้านซีกลบใช้เวลาผ่านไปสิบห้า millisec โอเคค่ะเสร็จไปอีกแล้วหนึ่งข้อนะคะโชะต่อมาก็จะเป็นตัวอย่างที่สี่ค่ะ อาจจะไม่ละเอียดเหมือนสอนในห้องเนาะครูก็ได้เต็มที่แค่นี้นะคะอ้าวจงหาค่าความถี่เหมือนเดิมเลยจงหาค่าความถี่นะคะ เมื่อ อ่ะ คาบเวลาเท่ากับโยจำบ่ได้แล้วมันเท่ากับเท่าไหร่นะสองร้อยไมโครเซก เพราะฉะนั้นโหเห็นโจทย์มาเหมือนเดิมเลยค่ะเขียนรอไว้เลย solution แล้วก็จากสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะจากสูตรในการหาค่าความถี่ f เล็กเท่ากับเศษหนึ่งส่วนด้วย t ใหญ่แล้วก็ทำการแทนค่า f เท่ากับเศษหนึ่งส่วนด้วย สองร้อยแน่นอนค่ะมีคำว่าไมโครก็ต้องใส่ microsec เข้าไปด้วยกดเครื่องคิดเลขเลยอ้าวเดี๋ยวรอบนี้ครูจะบอกวิธีการกดด้วยเนาะเผื่อข้อเมื่อกี้ใครกดไม่ได้วิธีการกดกดเลขหนึ่งกดเครื่องหมายหารกดตัวเลขสองร้อยเจอคำว่าไมโคร ก็ให้กด อี เอ็กซ์ พี หรือเครื่องของใครเป็นคูณสิบยกกำลังก็กดนะคะตามด้วยอะไรเอ่ยไมโครไมโครไมโครตรงนี้นะคะตัวเลขนี้มันเป็นเลขชี้กำลังเลขลบหกอ้าวครูใส่คำว่ามิลลิให้ด้วยมิลลิคือยกกำลังลบสามดังนั้นเราเจอไมโครเราก็ต้องใส่กำลังลบหกนะคะกดเข้ากับออกมาก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าพัน อ่า ได้เครื่องตรงนี้เท่ากับ ห้าพัน ในการกดครั้งแรกในเครื่องคิดเลข หน่วยก็จะเป็นเฮิร์ตซ์แสดงว่าที่ค่าเวลาเท่ากับสองร้อย microsec ตอนนี้นะคะมันมีความถี่ขนาด ห้าพัน เฮิร์ตซ์แต่ปรากฏว่าเด็กๆเห็นอะไรไหมเด็กๆเห็นอะไรหรือเปล่าคะว่าณตอนนี้นี่ฮะนี่ความถี่ของเรา หลักของมันค่าของมันเนี่ยมันเกินหลักพันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเมื่อมันเกินหลักพันเด็กๆควรจะต้องแปลงให้หน่วยเป็นอะไรเหมาะสมกิโล เฮิรตซ์ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นวิธีการแปลงเป็นกิโลเฮิรตซ์ก็เอาอะไรไปหารนั่นเอง หารด้วย สิบ ยกกำลัง สาม หรือหารด้วยอะไรนั่นเองคะ หนึ่งพัน ดังนั้นออกมาเลยครับผม ความถี่ก็จะเท่ากับ เอากดเครื่องตามเลยค่ะ วิธีการกด อ่า ตัวเลขเดิมที่ค้างอยู่หน้าจอนะคะ คือ ห้าพัน แปลงให้เป็นกิโลก็คือเอาไปหารด้วย หนึ่งพัน หรือใครไม่หารด้วย หนึ่งพัน จะใช้ฟังก์ชันตรงนี้ก็ให้ใส่เป็นเลข หนึ่ง แล้วก็ exp นะคะ ไม่ได้กด สิบ นะ กด หนึ่ง exp แต่นะครับ แล้วก็ตามด้วยกำลังเลข สาม เพราะ หนึ่งพัน เนี่ยคือเลขยกกำลัง สาม กดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้เท่ากับ ห้า อ่า พอได้ ห้า ตรงนี้ แต่ตอนมาใส่เด็กๆจะใส่ ห้า แล้วหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์เฉยๆไม่ได้ เด็กจะต้องใส่กิโลด้วยนะคะ อย่าลืมเพราะเราทำการแปลงหน่วยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้น ห้า กิโลเฮิรตซ์ก็จะเท่ากับ ห้าพัน เฮิรตซ์นั่นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครู short note เพิ่มให้ตรงนี้นิดนึงนะคะว่ากิโลเนี่ยเลขยกกำลังของเขาคือบวกสามส่วนเมกะก็คือเลขยกกำลังก็คือเลขบวกหกนะคะ อ้าว ยังไม่จบอีกนิดเดียวใกล้เสร็จแล้ว มาทำอะไรต่อ มาจัดการเขียนรูปคลื่นสัญญาณฟังก์ชันไซน์เหมือนเดิมนะคะ รูปคลื่นสัญญาณฟังก์ชันไซน์ของค่าคาบเวลานะคะปึ๊บ อ่ะ ที่ตอนนี้หน่วยของเราไม่ใช่มิลลิแล้วนะ หน่วยจะคืออะไรคะ ไมโครเซกนะคะ แล้วที่สำคัญตอนนี้ก็คือเขียนรอไว้เลยก็ได้ว่าหนึ่งคาบเวลาของความถี่ที่ความถี่เท่ากับ ห้า กิโลเฮิรตซ์ตรงนี้เท่ากับ สองร้อย ไมโครเซกนะคะ อ้าว จัดการเขียนต่อให้ครบเลย อันนี้นี่แบบฝึกหัดเราก็จะเสร็จแล้วนะครับ อ่า ไว้สั้นไป ขอโทษ ลบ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  มันชั่น มันชั่น โอเค อ้าว ใส่ข้อต่างๆให้ครบ อันนี้ก็เป็นตัว T ใหญ่คือหนึ่งคาบเวลา เริ่มที่ศูนย์ เวลาผ่านไปนะคะ ตอนนี้ครึ่งคาบก็คือ หนึ่งร้อย ไมโครเซก สูงสุดทางด้านซีกบวกก็คือ ห้าสิบ ไมโครเซก และสูงสุดทางด้านซีกลบก็คือ หนึ่งร้อย ไม่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมโครเซกค่ะ เอาเป็นว่าจบแล้วนะคะ ตัวอย่างทั้งสี่ข้อนี้จ้า